อย่างที่เราทราบกันดีว่า ยันจังนั้นเป็นคนที่จะยอมทำทุกอย่าง เพื่อให้เธอเนี่ยแลกมากับรุ่นพี่ ที่เธอเนี่ยคลั่งไคล้ หลายคนอาจจะเข้าใจนะครับว่า อาจจะมีเป็นแค่ยันจังหรือเปล่าที่ไม่เหมือนชาวบ้านคำตอบคือไม่ เรื่องราวที่ฆ่าคนเพราะความรัก มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสายเลือดตระกูลของเธอ นั่นคือตระกูลไอเชียนเอง ซึ่งทุกคนที่อยู่ในตระกูลนี้ ก็ล้วนมีความรู้สึกและความต้องการแบบเดียวกับยังจังเลย กล่าวคือสภาวะนี้เหมือนกับสภาวะที่รู้สึกว่างเปล่าและไร้อารมณ์ครับ รู้สึกเหมือนขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ภาวะนี้เราจะเรียกว่าไอชิ condition ซึ่งอาการเหล่านี้สามารถที่จะบรรเทาได้จากการที่ค้นหาตัวตนบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่รู้สึกเหมือนกับว่าเขามาเติมเต็มในชีวิต คนคนนั้นเราจะเรียกว่าเซนไป เพราะไม่ว่าเซนไปจะเป็นใคร เซนไปคนนั้นก็จะมีอายุมากกว่าไอชิเสมอ และปรากฏการณ์ที่เจอเซนไปในครั้งแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเซนไปเอฟเฟกต์